สวัสดีฮะทุกคนช่วงนี้นะครับ นอกจากว่าเราจะอยู่บ้านเยอะแล้วเนี่ย อากาศก็ยังร้อนอีกนะ <laughs> กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วเนอะ40 42 38 กลายเป็นเรื่องปกติแล้วนี่ขนาดอยู่ในห้องแอร์ผมยังเหงื่อออกเลยนะฮะ นั่นก็คือเป็นที่มาของคลิปวันนี้นะครับ ก็คือคลิปวันนี้เนี่ย ผมจะมา match look mix and match เป็น summer look นะครับ หรือว่าลุคที่เหมาะกับอากาศร้อนๆ หรือว่าหน้าร้อนแบบนี้นะฮะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นลุคที่จะค่อนข้างดูชิลเป็นพวกขาสั้น เป็นพวกผ้าที่มีวัสดุในการระบายอากาศได้ดี แล้วก็จะมาแนะนำเรื่องสีด้วยว่าสีที่เหมาะกับหน้าร้อนเนี้ยมันเป็นสีประเภทไหน สีแบบสดใสหน่อยไหมหรืออะไรยังไง ไปดูกันครับ โอเค สวัสดีฮะทุกคน วันนี้นะครับผมก็จะมา match look summer ให้ทุกคนดูกันนะครับ แล้วก็เอามาให้ดูด้วยว่าพวกสีหรือว่าอะไรที่มันจะค่อนข้างโดดเด่นในช่วงหน้าร้อนนะครับเนี่ย อย่างอันนี้ก็เป็นสีเหลืองนะครับ จริงๆเราควรจะใส่เสื้อผ้าที่เน้นไปทางสีขาวแล้วก็สีสันสดใสนิดนึงนะ อย่างเสื้อผ้าที่ผมจะมา match ให้ดูวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากแบรนด์หมูนะครับ แล้วก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่ของเขาก็จะเป็นคอลเลกชัน 1/2020 หรือว่าเป็นคอลเลกชันแรกของปีนี้นะครับก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เหมาะกับหน้าร้อน แล้วก็ลุคเป็นเสื้อผ้าที่จะเหมาะกับช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยผมใส่แล้วผมชอบผ้าเขามากเลย เพราะว่ามันใส่แล้วมันไม่ร้อนนะฮะ ใส่แล้วมันค่อนข้างระบายอากาศได้ดีเลยนะครับ หลายๆตัวที่ผมลองมาแล้วก็แบบว่าเฮ้ยผมชอบเลยนะฮะ โอเคฮะ มาเริ่มที่ลุคแรกกันเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะให้พูดหลักๆ เหมือนที่ผมพูดไปต้นคลิปแล้วนะครับ ลุคของซัมเมอร์เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นลุคที่มันดูชิลนะครับ ผมก็เลยจะเลือกเป็นขาสั้นมานะฮะ นี่ก็คือลุคขาสั้นลุคแรกนะครับ ในเรื่องของสีสันผมก็จะเลือกเสื้อที่มันค่อนข้างมีสีสันนิดนึงนะ อย่างตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่ผมกำลังอินอยู่ตอนนี้เลยนะครับ คือเสื้อรักบี้นะครับ เสื้อรักบี้มันจะเป็นเสื้อที่เป็นเสื้อโปโลนะครับ แล้วก็มีลายขวางพาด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 แบบนี้นะครับ แล้วอันเนี้ยตรงปกเสื้อเนี่ยก็จะมี detail ตัว M นิดนึง ถ้าเกิดว่าลุคนี้เนี่ยรองเท้าผมก็จะเลือกใส่กับรองเท้าที่มันเป็น boat shoe แบบนี้นะฮะนี่หรือไม่ก็รองเท้าแตะคาดๆไปเลยนะครับที่สำคัญเลยคือขาสั้นตัวนี้เนี่ยมันจะมี detail การตัดเย็บนะครับทำให้มันดูไม่เรียบร้อยเกินไปนะทำให้มันดูค่อนข้าง casual แล้วก็ summer ด้วย แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าข้อดีของการที่เราใส่เสื้อสีสว่าง หรือว่าสีสันอย่างพวกสีขาวหรือสีสดใสอะไรอย่างเงี้ยข้อดีมันคือเราสามารถใส่กางเกงได้หลายสีนะเนี่ยเราสามารถใส่สีเข้มด้วยก็ได้นะครับเนี่ยอย่างตัวนี้ก็คือเป็นตัวสีเทาอันนี้ของผมเองนะก็เป็นสีเทาขาสั้นนะครับมันก็จะดู เป็นอีกสไตล์หนึ่งเป็นอีกลุคหนึ่งนะครับ แล้วนอกจากขาสั้นสีเทาหรือว่า match กับขาสั้นจริงๆอ่ะสาเหตุที่ผมอินเสื้อโปโลที่เป็นรักบี้อยู่ตอนนี้คือมันเอามาใส่กับขายาวก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกางเกงของคอลเลกชันเก่าของหมูเขานะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ใส่ขายาวสีน้ำเงินก็ได้ หรือว่าเราจะเอาเสื้อโปโลรักบี้ตัวนี้ไปใส่กับแจ็คเก็ตก็ได้นะครับ ก็คือใส่แจ็คเก็ตทับเข้าไปก็ได้ หรือไม่ก็เราจะเอาไอ้เสื้อตัวนี้ไป match กับสูทผมว่ามันก็ยังดู summer อยู่ ผมว่ามันเป็น key item ของ summer ที่มันจะทำให้ทุกลุคกลายเป็นดู summer ไปได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบสีสันสดใสจริงๆ มันมีอีกสีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเอามาใส่ให้ดูแล้วกัน มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่เดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่นะฮะ มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งคนละ feel กับสีเหลือง แต่ว่าก็จะได้ feel ที่มันเป็นรักบี้รักบี้อยู่นะครับ นี่ใส่กับสูทได้เหมือนกัน อันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้เป็นคอลเลกชันเก่าของหมูนะครับ ก็น่าจะยังมีขายอยู่นะ โอเคนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นลุคที่ 2 นะครับ ลุคนี้ส่วนตัวเนี่ย ผมใส่ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ ก็คือผมก็จะ match ขาสั้นกับเสื้อยืดนะครับ แล้วก็จะเอาแจ็คเก็ตหรือว่าเอาพวก overshirt หรือว่าเสื้อเชิ้ตเนี่ยมาทับนะครับ ในลุคนี้ผมเลือกเสื้อยืดข้างในเป็นสีกรมนะครับ ผมเลือกเสื้อนอกที่เป็นสีเขียวมี detail stitching นะครับ หรือว่าเป็นเส้นด้ายที่เป็นสีขาวมาตัดเพื่อให้มันดู casual แล้วก็ไม่ formal เกินไปนะครับ แล้วก็เอามาใส่กับขาสั้นจากลุคแรกนะครับ อันนี้มันก็จะดู summer แบบเท่ๆขึ้นมาหน่อยนะครับ เรียบร้อยขึ้นมานิดนึง ไม่ได้ casual เท่ากับลุคแรก แต่ก็ยังคงมีความเป็น summer แบบขาสั้นเบาๆ แต่ว่ามีเสื้อนอกเข้ามาแบบเท่ๆนะฮะ แล้วก็จริงๆ ลุคนี้เนี่ยผมเนี่ยเปลี่ยนกางเกงเป็นขายาวสีขาวด้วยก็ได้นะครับ อันนี้เพราะว่าผมเห็นว่าไอตัวแจ็คเก็ตเนี้ยมันมีด้าย stitching สีขาวปุ๊บผมก็เลยพยายามลองเปลี่ยนดูว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นขายาวสีขาวที่เป็นผ้า cotton chino เนี่ยมันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมชอบเหมือนกันนะ มันก็ดู chill เหมือนกันนะครับ summer นี่เราใส่พวกสีขาวสีสันสดใสอย่างเงี้ยมันจะเข้ามากเลย ถ้าอย่างลุคนี้นะฮะที่ผมเปลี่ยนเป็นใส่ขายาวเป็นสีขาวแล้วผมก็จะเลือกรองเท้าที่มันไม่ใช่รองเท้าแตะแล้วผมก็จะเลือกเป็นพวก boat shoe หรือว่าเป็นพวกโลเฟอร์หนังกลับแบบเนี้ยมา match นะครับโอเคฮะทุกคนก่อนที่ผมจะเปลี่ยนลุคที่ 3 นะครับผมเห็นว่า detail แล้วก็เนื้อผ้าของลุคที่ 3 เนี่ยมันน่าสนใจมากเลย ผมก็จะเอามาพูดให้ฟังก่อนนะครับเนี่ยนะครับที่ผมเลือกมาเนี่ยจะเป็นเสื้อ seersucker สีขาวนะครับนี่มันจะเป็นผ้าแบบเหมือนเป็นลายทาง แต่ว่าในลายทางก็จะมีความแบบขรุขระขรุขระปุปะปุปะเนื้อมันจะไม่ได้เรียบมากนะครับนี่มันจะทำให้มีความรู้สึก chill แล้วก็อันเนี้ยผมลองจับดูแล้วว่ามันใส่แล้วมันไม่ร้อนเลยเพราะว่าข้างในเขาก็จะมีเป็นผ้าเหมือนเป็นผ้าโปร่งๆอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็กางเกงของลุคที่ 3 นะครับนี่ผมใช้เป็นกางเกงที่มันเป็นลายทางลงมานะครับคือมันจะเขาเรียกว่า PJ shorts เหมือน pajama short อย่างนี้นะครับเป็นผ้าเหมือน กางเกงนอน แต่ว่ามันเป็นแค่ลายเท่านั้นนะฮะ อันนี้มันก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้างหนาเลยนะ ไม่บางนะครับ แล้วก็ใส่สบายข้างหลังเป็นเอวยางยืดด้วย ผมชอบกางเกงคอลเลกชันนี้ของเขาเกือบทุกตัวเลยเป็นเอวยางยืด เพราะว่ามันทำให้มันดู casual แล้วมันก็ทำให้ดูเป็นซัมเมอร์แบบใส่สบายชิลๆนะครับ นี่รองเท้าลุคนี้ผมใส่กับรองเท้าแตะนะครับ สาเหตุที่ผมเลือกกางเกงตัวนี้มาเนี่ยที่มันเป็นลายทางเพราะผมไม่อยากให้ลุคมันดูเรียบเกินไปนะครับ เพราะว่าเสื้อเนี่ยมันก็เป็นสีขาว plain ๆแล้วผมก็เลยเลือกกางเกงที่มันมีลายขึ้นมาหน่อยทำให้ลุคมันดูแบบโดดเด่นแล้วมันก็มีสีสันขึ้นมานะครับให้มันเข้ากับหน้าร้อนของเรานะฮะที่มันร้อนระอุซะเหลือเกินนะฮะตอนนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นเสื้อแจ็คเก็ตใช่ป่ะใครอยากใส่เป็นเสื้อคลุมเนี่ยก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับก็เอาเสื้อยืดมาใส่ทับข้างในก็ได้นะครับแล้วก็ใส่เสื้อตัวนอกเนี่ยเป็นแค่เสื้อคลุมนะครับโอเคนะฮะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมด 3 ลุคแต่ว่าผมก็เอามา mix and match กับเสื้อผ้าของผมด้วย เอาจริงๆ สุดท้ายมันก็ออกมาเป็นมากกว่า 3 ลุคไปเยอะเลยนะครับ แต่ว่าก็เอามาฝากทุกคนกันนะครับ ทุกคนจะได้มีไอเดียว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราซื้อเสื้อผ้าที่มันเป็นสีสันค่อนข้างซัมเมอร์แล้วเนี่ยเราเอามา match ยังไงกับเสื้อผ้าในตู้เราได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเสื้อผ้าของแบรนด์หมูนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับในเว็บไซต์ moomoothings.com นะครับหรือว่าจริงๆเขาสั่งผ่าน Line แอดก็ได้นะครับ Line แอดก็คือ @moomoothings นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ลองแวะเวียนเข้าไปชมคอลเลกชันใหม่ของเขาได้นะครับ สวยมากเลยนะครับ เสื้อผ้าซัมเมอร์แล้วผมก็รู้สึกว่าผ้าเขาอะดีแล้วก็ใส่สบายด้วยนะฮะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะครับ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ และคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า โอเคฮะ บ๊ายบาย